โอ้นก เป็นอยู่นี่นะครับ ไม่บินไปไหนเลย เกาะกิ่ง กล้วยไม้ ไม่บินไปไหนเลยอ่ะ โอ้ย สงสัยชอบใจกล้วยไม้ ไม่บินไปไหนเลย มาอยู่ที่ ชอบใจกล้วยไม้ก็เกาะอยู่นี่ ชอบใจกล้วยไม้ ไม่ไปไหนเลย เชื่องจริงๆนกตัวนี้ เชื่องมากเชื่องมาก มีดอกไม้ ดอก แปรงสีฟันเลย สวยงามนะเขาออกมา ตอนนี้กำลังจีเล็กๆอยู่ โอ้หลายช่อหลายช่อ อีกหน่อยได้เชยชมละ ส่วนนี้ผีเสื้อน้อย ได้วายรุ่นไปละ ผีเสื้อน้อยผีเสื้อน้อย วันนี้วันฉัตรมงคลนะครับ วันดี วันนี้วันดีมีมงคล วันฉัตรพระมงคล ใต้ร่มพระบารมี ธงโบกสะบัด พัดพลิ้ว ปลิวไสว ดังบอกให้รู้ว่า พวกเราชาวไทย อยู่ใต้ร่มพระบารมี ใต้ร่มพระบารมี มะม่วง โอ้กี่ลูก ใต้ร่มพระบารมี ลมเย็น พอได้กิน ติดไม่มากมาย พอได้กิน นี่สองลูก สองลูกนี่เล็กอยู่ สองลูกเล็กๆลูกนี่ใหญ่อยู่ โอ้ลูกนี่แมงเจาะเลย โอ้ดูดีแมงเจาะไปซะ โอ้คงต้อง ฉก เอามากินแล้วนี่ โอ้แมงเขาเจาะไปเรียบร้อยเสียดาย เสียดายจริงๆกินซะเลยดีกว่า ชิงแมงชิงแมงกินนะ แมงเอ้ยข้าขอกินมั่งวะเหลือให้คนมั่งเลย ใช่ว่าเจ้า จะกินก็ของข้าไม่ขอเลยนะ ขอเพิ่นมันก็ว่า ไม่ยอมขอไปเลย นี่ชกอันนั้น กำลังออกดอก เที่ยงวันนะครับวันนี้ เที่ยงตรงเป้งเลย ตะวันซื่อหัวเลยนะ ตะวันตรงเป้งเลยตรงหัวเลยนี่ ร้อนไม่ร้อนไม่รู้ไหนแต่ยืนไม่ได้ก็ เหงื่อไหลซักๆ